เอาละจุ้ยเอาละวะแตกมาแล้วผมดอกนี้ 8,240 เอาเรื่องเป็นไงล่ะครับผมเขาต้มเครื่องดิโอ้โหคูณ16ต่อเนื่องไปอีกทีย้ำปุยไปช็อตนี้แตกมาหลักหมื่นครับผมนะเหลือจะเชื่อมาได้ไง 15,760 ท่านด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่เฮียหมาคนเดิมสำหรับใครชอบคลิปเฮียก็ฝากกระแทกไลค์ subscribe ใบมะกรูดรูดกระดิ่งช่องเฮียด้วยนะวันนี้ก็อยู่กับ Wild Bounty Showdown คาวบอยนั่นเองครับผมโอเควันนี้มาในทุน 800 โดยเฮียขอจัดซื้อกันเลยแล้วกันนะผมนะไม่พูดเยอะเจ็บคอซื้อกันที่ bet 10ไปเลยมาลุ้นกันเลยดีกว่าลุ้นพร้อมๆกันเลย scatter มากี่ตัวไม่รู้3ตัวเอ้ย10หมุนฟรีเอาแค่นี้ก็พอครับผมซื้อไป750จะเหลือเท่าไหร่จะแตกเท่าไหร่จะแจกหรือเปล่าไม่รู้มาถึงก็คูณ16ไปก่อนละกันเป็นไงนี่ก่อนี่มา248นะผมนะโอเคหวานเจี๊ยบไปต่อดีครับผมนี่คูณ8ย้ำอีกทีดอกนี้คูณ16ต่อเนื่องไปเลยครับผมนะไหลกันเปิดเรื่องไปเลยครับผมช็อตนี้แตกมาแล้วเบิ่มๆนะสั่ง1,096นะเป็นไงเป็นไงคืนทุนที่ซื้อไปแล้วก็พร้อมกำไรมาด้วยนะผมนะสวยงามคูณ16ต่อเนื่องไปดิเอาเรื่องจัดเลยคุณผู้ชมเป็นไงล่ะครับสวยงามตามท้องเรื่องจริงๆนะนี่ย้ำไปดิ ย้ำอีกทีดิโอ้โห เหลือจะเชื่อ32มาแล้วไงอ่ะโอ้โห ดอกนี้เอาอยู่นะผมนะเป็นไงล่ะซื้อไปไม่มีเกลืออยู่แล้วนะเหลือจะเชื่อมากกว่านะจ๊ะน้องๆหนูๆเด็กๆนะผมนะเอาดิครับสูตรนี้เห็นผลแน่นอนบอกแล้วการันตีเอ้ยจากเฮียหมาเนี่ยแหละเป็นไงแตกอีกแล้วดูสิครับผมซื้อไปไม่มีเกลือแตกมา2,760อะเกลือเหรอขอขึ้น bet ขยับ bet ซื้อต่อเนื่องเลยดีกว่ามา2,250ก็ซื้อกันตุยลุยกันไปดิครับผม bet 30ต้องเอาแล้วล่ะต้องจัดแล้วล่ะซื้อไปถ้าเกลือก็เหลือแค่560นี่แหละครับผมโอเคมาลุ้นกันมาจังหวะนี้ต้องเอาแล้วล่ะจังหวะนี้มันแจกก็ต้องรีบซื้อนะครับผมนะซื้อเข้าไปซื้อให้หยุดอย่าไปหยุดครับผม มาสิอะไรมันถ้ามันจะสุดแต่มันอะไรก็ฉุดไม่อยู่นะจ๊ะ scatter เกือบมาฟรีในฟรีเมื่อกี้นะถ้าเขาครบ3ตัวบวกเพิ่มอีก10หมุนเลยนะแต่จังหวะนี้ขอไหลนอกก่อนคูณ16ไปก่อนเลยแล้วกันนะจ๊ะคูณ32ต่อเนื่องเลยยังไงคูณ64พระบาแดงมาแล้วโอ้โหเหลือจะเชื่อแตกมา7,700ดอกนี้หนุ่มกรุบหนุ่มกรุบเลยเป็นไงช็อตเดียวเอาอยู่ช็อตสุดท้ายเป็นไง 8,000 เฮ้ยขึ้น bet สิจ้ารออะไรอยู่ล่ะไปกันต่อที่ bet 100เลยไหมล่ะซื้อไปเลย 7,500เฮ้ยซื้อเลยเหรอโอ้โหเหลือจะเชื่อใส่สุดอย่าหยุดยั้งครับผมนะคิดจะกล้าอย่าเกิดนะผมนะ ซื้อไป 7,500 เหลือแค่ 1,000 เองเหรอแต่ก็ยังกำไรอยู่กำไรอยู่ครับผมมาดิครับเอากำไรซื้อไปกลัวที่ไหนล่ะมาใส่สุดครับผมอะไรก็ฉุดไม่อยู่แล้วจังหวะนี้ฟรีในฟรีมาเลยดีกว่าหล่นมาเลยดีกว่ามีลุ้นมีลุ้นครับผมมาลุ้นเอาให้เหนื่อยเลยคูณ16ต่อเนื่องจังหวะนี้ยังไงหล่นไม่หล่นหล่นไม่หล่น scatter ไม่เข้านะไม่เข้าไม่เป็นไรดอกนี้คูณ8ก่อนโอ้โห เหลือ5หมุนจ้าคูณ8ดอกนี้ไงคูณ16ต่อเนื่องไปเลยโอเคเอาละจุ้ยอะไรวะแตกมาแล้วผมดอกนี้8,240เอาเรื่องเป็นไงล่ะครับผมข้าวต้มเครื่องดิโอ้โหคูณ16ต่อเนื่องไปอีกทีย้ำปืนไปช็อตนี้แตกมาหลักหมื่นครับผมนะเหลือจะเชื่อมาได้ไง15,760โอ้โหของแท้ของแท้เลยแท้แท้ว่า บอกแล้วนะที่เด็ดเบ็ดร้อยก็มีให้เห็นนะจ๊บ ย้ำไปอีกทีคูณ16เอาเรื่องจริงๆเลยครับผมนะยังแจกยังแตกให้อยู่ที่เป็น320โอ้โหวันนี้ที่เด็ดคาวบอยเขามาจริงนะมาแรงด้วยนะผมนะโอเคเบ็ดเสร็จแตกมา29,280นะผมนะโอเควันนี้ก็บวกมาที่ 30,356แล้วนะจ๊ะสำหรับใครที่ชอบคลิปเฮียก็ฝากกระแทกไลค์ subscribe แบบกดรูดกระดิ่งให้ช่องเฮียด้วยนะวันนี้เฮียหมาก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวีดัสสวัสดี